สวัสดีครับผมนายชยพล พรมรักษ์เลขที่5
สวัสดีครับผมนายกิติกรศรีทองสมเลขที่4ชั้น 6/1 ครับ
นางสาววรพร ดำรงฤทธิ์เลขที่38
สวัสดีค่ะนางสาวราภาตาล่าเลขที่37ค่ะ
สวัสดีครับผมนายพุทธิพงศ์ กันตวิชัยเลขที่15ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐนิชาเมืองสุวรรณค่ะเลขที่25ค่ะ
ที่
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศศินันท์ผลวิชัยเลขที่ 39
โดยใช้สูตร สูตรที่ 1ถ้า f(x) เท่ากับ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัว แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน x เท่ากับ 0 ตัวอย่างโจทย์ครับ y เท่ากับ 14 14 เป็นค่าคงตัว ดังนั้นจะได้ y เท่ากับ 0 สูตรที่ 2 ครับ ถ้า f(x) เท่ากับ x แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน x เท่ากับ 1 ตัวอย่างโจทย์ y เท่ากับ i จะได้ y เท่ากับ 1 ครับ
ต่อมานะคะคือสูตรที่ 3 ถ้า f(x) เท่ากับ x กำลัง n เมื่อ n เป็นค่าคงตัว แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ nx ยกกำลัง n ลบ1ตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ y เท่ากับ x ยกกำลัง 8 ก็จะได้ 8x คือตบ 8 มาข้างหน้า x นะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังจะลดไป 1 แต้มค่ะ จะได้ 8x ยกกำลัง 7 ค่ะ
ครับสูตรที่ 4 ถ้า f และ g หาอนุพันธ์ได้ที่ x แล้ว อนุพันธ์ f บวก gx เท่ากับอนุพันธ์ fx บวกด้วยอนุพันธ์ gx ตัวอย่างนะครับ y เท่ากับ x ยกกำลัง 4 บวกด้วย x กำลัง 6 เราสามารถดิฟได้แบบนี้ครับ โดยการนำเลขชี้กำลังตบมาข้างหน้าครับ และเลขชี้กำลังด้านบนนะครับ ลบลงไป 1 แต้มครับ ก็จะได้ว่า 4x กำลัง 3 บวกด้วย 6x กำลัง 5 ครับ
สูตรที่ 5 นะคะ ถ้า f และ g หาอนุพันธ์ได้ที่ x แล้วอนุพันธ์ของ f ลบ gx เท่ากับอนุพันธ์ของ fx ลบอนุพันธ์ของ gx อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ 2x ลบ x ยกกำลัง 3 อันดับแรกตบเลขชี้กำลังของ 2x นะคะ ก็คือนำ2คูณ1จะได้เท่ากับ 2 x กำลัง 0 เท่ากับ 1 ค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้ 2 ส่วน x กำลัง 3 นำ 3 มาคูณข้างหน้าจะได้ 3x และลบเลขชี้กำลังลงไป 1 จะได้ 3x กำลัง 2 ค่ะ
สูตรที่ 6 ถ้า c เป็นค่าคงตัวและ f หาอนุพันธ์ได้ที่ x แล้ว อนุพันธ์ cfx เท่ากับ c คูณด้วยอนุพันธ์ของ fx ดังโจทย์ตัวอย่างนะครับ เราจะทำการนำ1ส่วน4ขึ้นมาก่อนครับ ต่อมานะครับเราจะทำการดิฟครับ โดย1/4อยู่เหมือนเดิมครับ x กำลัง4ก็จะเป็น 4x กำลัง3ครับ บวกด้วย 4x กำลัง2และ x นะครับจะเป็นเท่ากับ1ครับ ต่อมานะครับคิดคำตอบครับ โดยการทำการตัดนะครับ ก็จะเหลือเท่ากับ x กำลัง3ครับบวกด้วย4คูณ2นะครับก็จะเป็น 8x ครับ แล้วก็ลบด้วย1
สูตรที่ 7 นะคะ ถ้า f และ g หาอนุพันธ์ได้ที่ x แล้วอนุพันธ์ของ fgx จะเท่ากับ fx คูณด้วยอนุพันธ์ของ gx บวกด้วยอนุพันธ์ของ fx คูณด้วย gx ค่ะ ซึ่งตัวอย่างนะคะเราจะใช้สูตรลัดนะคะ คือหน้า คูณดิฟหลัง บวกหลัง คูณดิฟหน้า ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ จะดิฟในก้อนหน้ากันก่อนค่ะ ซึ่งจะได้ 2x ลบ 2 ก้อนหลังนะคะ ดิฟจะเหลือแค่ 2 ค่ะ เพราะ 5 เป็นค่าคงตัวจะเหลือแค่ 0 ดิฟตามขั้นตอนค่ะ คือหน้า เท่ากับ x กำลัง 2 ลบ 2x บวก 3 เหมือนเดิมค่ะ ดิฟหลังก็คือ 2 บวกด้วยหน้าคือ บวกด้วยหลังค่ะ 2x บวก 5 ดิฟหน้า คือ 2x ลบ 2 คูณกระจายนะคะ 2 คูณด้วย x กำลัง 2 ได้ 2x กำลัง 2 2 คูณด้วยลบ 2x เท่ากับลบ 4x 2 คูณด้วย 3 เท่ากับ บวก 6 ด้านหลังก็เช่นเดียวกันค่ะ คูณกระจายเป็น 2x คูณด้วย 2x เป็น 4x กำลัง 2 2x คูณด้วยลบ 2 เป็นลบ 4x 5 คูณด้วย 2x เป็น บวก 10x และ 5 คูณด้วยลบ 2 เป็นลบ 10 ค่ะ เราจะจับ ฐาน ที่มีเลขชี้กำลังเหมือนกันนะคะ ก็คือลบ 2ก็คือ x กำลัง 2 ค่ะ ซึ่งมีอยู่ 2 ตัวแล้วก็ x กำลัง 1 ค่ะ ฐานที่มีเลขชี้กำลังสองนะคะ ก็คือ 2 บวก 4 มีค่าเท่ากับ 6x กำลังสอง x กำลัง1นะคะ ก็คือลบ4บวกกับลบ4เป็นลบ8บวกด้วยลบ10จะมีค่าเท่ากับบวก 2x สุดท้ายค่ะ ไม่ติดตัวแปรนะ เป็น 6 บวกด้วยลบ10เท่ากับลบ4นั่นเองค่ะ
สูตรที่ 8 นะคะ ก็คือถ้า f และ g หาอนุพันธ์ได้ที่ x แล้ว อนุพันธ์ของ f ส่วน gx เท่ากับ gx คูณกับ อนุพันธ์ fx ลบกับ f x คูณด้วยอนุพันธ์ของ gx นะคะ ส่วนด้วย gx ทั้งหมดยกกำลังสอง มันก็จะได้เป็น เราจะใช้สูตรล่าง ดิฟบนนะคะ ลบกับบน ดิฟล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น ขออนุญาตดิฟก่อนนะคะ ข้างบนก็จะได้เป็น 6 ข้างล่างก็จะเป็น 3 3x กำลังสองนั่นเองนะคะ ก็จะใช้สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็น ล่างก็คือ x กำลัง3ลบ2นะคะ ดิฟบน ก็คือ 6 ลบด้วยบนนะคะ 6x ลบ1คูณกับดิฟล่างก็คือ 3x กำลังสองนั่นเองนะคะ ส่วนด้วยล่างกำลังสองก็คือส่วนด้วยล่างกำลังสองนะคะ คือ x กำลัง3ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น คูณเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเท่ากับ 6x กำลัง3ลบกับ 12ลบกับอันนี้ก็คูณเข้าไปเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลบ 18x กำลัง3ลบกับ 3x กำลังสองนะคะ ล่างก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ x กำลัง3ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้เป็น เอานี้นะคะ ลบกับอันนี้ ก็จะเป็นลบ 12 x กำลัง3ลบกับ 3x กำลัง2ลบกับ 12 ส่วนด้วย x กำลัง3ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ